โอ้หลังนี้มานครับพี่น้อง นี่ มาแล้วครับได้แต้มหนึ่งแล้วครับพี่น้อง หลังนี้ได้แต้มหนึ่งครับ โอ้พี่น้อง เฮ้ย ตัวใหญ่มากเลย อุ้ยพี่น้องปาดจ้ะ อุ้ยใหญ่คักพี่น้องนี่ อืม ได้สองแต้มแล้วครับ นี่ ปูโคตรใหญ่เลยพี่น้องปาดจ้ะ ว้าวอู้ พี่น้อง ปู ตัวใหญ่มากเลยนี่ ปาดจ้ะ โอ้ ปาดจ้ะพี่น้อง อือ ตัวใหญ่มากเลยนี่ ปาดจ้ะพี่น้อง อือ โอ้พี่น้อง ใหญ่มาเริ่มมาเทิมเลยปาดพี่น้อง ได้สามแต้มแล้วครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้วอู้นพูดอู้นอู้น อู้พี่น้อง ปาดจ้ะ โอ้พี่น้อง นี่ มาอีกแล้วครับ นี่พี่น้อง ปาดมาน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 ครับ มาอีกแล้วครับ นี่พี่น้องนี่ ตัวสองนิ้ว ครับพี่น้อง เห็นไหมครับนี่ โคตรโคตรเต้นดองดองเลย นี่พี่น้อง มันมาแล้วครับ นี่ มันมันครับผม นี่พี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มายามเบ็ดกบคือเก่าครับพี่น้องฝนตกฝนตกมื้อนี้ ไปลุ้นด้วยกันเลยครับพี่น้องวันนี้จะมานไหม ไปลุ้นด้วยกันเลยครับไปกันเลยครับผม นี่ก็เหยื่อหมด ครั้งนี้เหยื่อยังอยู่ ให้โดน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 พี่น้อง หลังนี้โดนมานแล้วครับ โอ้หลังนี้มานครับพี่น้อง นี่ มาแล้วครับได้แต้มหนึ่งแล้วครับพี่น้อง โอ้มาหลังสองหลังสอง โอ้หลังสองเห็นไหมครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้วได้สองแต้มแล้วครับ นี่ หลังนี้ได้แต้มหนึ่งครับ โอ้พี่น้อง อุ้ย ตัวใหญ่พอดี เสียบเลยพี่น้องสำนี้ พอดีปนครับสำนี้ เอาไปนี่ก่อนครับพี่น้อง นี่หลังที่สอง หลังที่สองก็โดนเลยครับนี่ตัวใหญ่มากเลย อุ้ยพี่น้องปาดจ้ะ อุ้ยใหญ่คักพี่น้องนี่ อืม ได้สองแต้มแล้วครับ นี่ ปูโคตรใหญ่เลยพี่น้องปาดจ้ะ อืมสองแต้มแล้วครับ ไปดูรังถัดไปครับ นี่รังนี้ไม่โดน รังนี้บ่ถือครับ รังนี้ก็เหยื่อยังครับ ว้าวโอ้ พี่น้อง โอ้ ตัวใหญ่มากเลยนี่ ปาดโจ โอ้ ปาดโจพี่น้อง อือตัวใหญ่มากเลยนี่ ปาดโจพี่น้อง อือ โอ้พี่น้อง ใหญ่มาเริ่มมาเทิมเลยปาดพี่น้อง ได้สามแต้มแล้วครับ ปาดพี่น้องเอ้ย อืม สองนิ้วสามนิ้วนี่ ปาดโถ่ ไปดูรังต่อไปครับพี่น้อง นี่มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้รังนี้หลุดพี่น้อง รังนี้บ่โดนรังนี้หลุดครับนี่ เหยื่อหมดเลย รังนี้ก็เหยื่อหมดเลย โอ้พี่น้อง ปาดตัว มาอีกแล้วมาอีกแล้วอู้พูดอู้อู้ อู้พี่น้อง ปาดตัว โอ้พี่น้อง นี่ มาอีกแล้วครับ นี่พี่น้อง ปาดมาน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 ครับ นี่ ใส่แล้วใส่เลาะน้องสาครับพี่น้อง นี่ เลาะสระข้างๆบ้านครับนี่ มาแล้วครับได้สีแต้มครับผม เฮ้ยนี่ มาอีกแล้วครับ นี่พี่น้องเฮ้ย ตัวสองนิ้ว ครับพี่น้อง เห็นไหมครับนี่ โคตรโคตรเต้นดองดองเลย นี่พี่น้อง มันมาแล้วครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ได้แล้วครับ นี่ มันมันครับผม นี่พี่น้อง สวยๆนี่ สุดยอดเลยครับผม สี่แต้มแน่นๆอุ้ยพี่น้อง นี่ สี่แต้มครับมันๆครับพี่น้อง พอดีปนอยู่ครับพี่น้อง นี่ ตัวใหญ่ตัวน้อย แซ่บๆครับพี่น้อง นี่ ใส่ใกล้ๆน้องสาครับ